สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์ พาดหัวข่าวว่าประธานผู้ลี้ภัยวิเคราะห์การเมืองไทย จะดุเดือดเลือดพล่านกว่าช่วง 5 เดือนที่ผ่านมา เนื้อหาใจความนะครับนายจรัญ ดิษฐาอภิชัยซึ่งเคยเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติตอนที่ยังอยู่ในประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นผู้ลี้ภัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสและก็ตั้งตัวเองเป็นประธานสมาคมนักประชาธิปไตยชาวไทยไร้พรมแดน จรัญได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ จรัญบอกว่า คาดคะเนสถานการณ์อย่างเร็วๆจากนี้ไปเนี่ยนะครับ การเมืองจะดุเดือดยิ่งกว่าระยะเลือกตั้งและก็ตั้งรัฐบาล 5 เดือนที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปนะครับ คืออย่างนี้ครับ สังคมการเมืองเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ขั้วชัดเจนไม่คลุมเครือ ระหว่างฝ่ายก้าวหน้ากับอีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายอนุรักษ์นิยมและก็จงรักภักดี จะมีการต่อสู้กันทางความคิดทางการเมืองทุกด้านอย่างแหลมคมเลยทีเดียวนะครับ ในสภาเนี่ยรัฐบาลผสมหลายพ่อพันแม่ที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี จะขัดแย้งภายในอยู่ตลอดเวลาและต้องเผชิญกับฝ่ายค้านที่มีประสิทธิภาพอย่างพรรคก้าวไกล และก็พรรคประชาธิปัตย์จนเศรษฐาเนี่ยไปไม่ถูกนะครับ ส่วนนอกสภาก็จะมีการเคลื่อนไหวมีการชุมนุมมีการเดินขบวนประท้วงกระทั่งขับไล่กันไประลอกระลอก ซึ่งคาดว่าการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำใหม่ทั้งฉบับเนี่ย จะเป็นฉากดุเดือดแรกครับเพราะว่ากษัตริย์เพราะว่าชนชั้นนำเพราะว่าสวเนี่ยไม่ยอมให้ตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน เนื่องจากกลัวคนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลจะเข้าไปเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญเกินครึ่ง และตามด้วยพระราชบัญญัติปฏิรูปและก็นิรโทษกรรม จรัญบอกว่าน่าติดตามมากนะครับน่าติดตามมากใครจะยืนอยู่ฝ่ายไหนจะสนับสนุนจะคัดค้านกลางๆเลือกเอาเองก็แล้วกันนะครับ